สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ วันนี้ก็จะมาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมน้อง inbox มาใน Facebook นะครับผมว่า นกติดคู่ ต้องทำยังไงนะครับผม คือเขา อยากจะผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกนะครับผม แล้วก็ก็ได้สอบถามมานะ แต่ผมก็เคยได้บอกไปหลายคลิปเลยนะครับผมก็คลิปก่อนๆนะครับผม อ่าแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปการตอบกลับนะครับผมคือ น้องทักมา inbox มาผมก็มาทำคลิปให้นะครับผม มาให้ความรู้เบื้องต้นที่ผมรู้นะ ที่ผ่านประสบการณ์มาหรือว่า รู้รายละเอียดบ้าง ครับหรือว่าท่านไหนมีวิธีที่ดีกว่าก็สามารถใส่ก็ใส่กันมากันได้ใต้ข้างล่างคอมเมนต์นะครับผม อ่ามาฟังกันนะครับผม อ่าการที่น้องจะผสมอ่านกกรงหัวจุกนะครับผมไม่ใช่ว่าน้องเอานก กับนกแล้วก็ใส่กันเข้าไปเลยนะครับผม แบบนี้มันไม่ได้นะครับผมเพราะว่า อืมขนาดผู้กับผู้ตีกันตายเลยผู้กับเมียก็ยังตีกันตายวะ บางทีผู้ตีตัวเมียตายตัวเมียตีตัวผู้ตายนะครับผม อ่ามันก็ไม่ได้นะครับผมในการผสม เพื่อนๆก็ต้องคำนึงด้วยนะครับผมอ่า คำนึงว่า เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้นกติดคู่กันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปในกรงผสมพันธุ์กรงใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะ อ่าเราก็ต้องเตรียม เตรียมไว้ให้ดีนะก็เหมือนที่เคย กล่าวไปว่า อ่ากรงใหญ่ใช่ไหมมีดินมีหญ้าคือทำให้สมบูรณ์ แบบอืมแบบเหมือนมีน้ำตกบ้างมีอะไรบ้างมีโน่นมีนี่เห็นไหมทำให้เหมือนธรรมชาติ อืมไม่นั้นถ้าเพื่อนๆทำไม่ดีนะ มันจะไม่ไข่นะครับผม นกถ้าไม่สมบูรณ์เห็นไหมนกต้องได้กินหนอนด้วยนะครับผมไม่นั้นไม่ไข่นะครับผม อืมต้องได้กินหนอนต้องได้อ่ากินพูดง่ายๆก็คืออิสระเสรีให้เขาอย่างเต็มในกรงเลยนะครับผมอาหาร จัดให้แบบบุฟเฟ่ดีหมดทุกอย่างใช่ไหมครับผม อ่ามาเข้าเรื่องกันนะครับการทำยังไงให้นกติดคู่นะ อ่าก็ให้เพื่อนๆเอากรงทั้งสองกรงตรงตัวผู้ตัวเมียที่เพื่อนๆจะให้ผสมนะครับผม คือมาให้ติดกันเลย อ่า พอติดกันใช่ไหม เพื่อนๆต้องหันอ่าเห็นไหมคอนตรงกลางกรงเพื่อนๆเอามาให้ติดกันนะเออ ถ้านกติดคู่มันต้องมานอนคู่ นอนคู่ก็คือเพื่อนๆต้องมาสังเกตตอนเวลานกนอนนะกลางคืน อ่าใช่ไหมสองสามทุ่มเพื่อนๆมาสังเกตดู ว่ามันอยู่ติดกันไหมนอนติดกันไหม ถ้าว่าอยู่ยังยังอยู่ห่างนั่นคือนกไม่ติดคู่ อย่าไปปล่อยกรงเดียวกันนะเพราะว่า นกกรงหัวจุกถ้ามันไม่ยอมรับอีกตัวหนึ่งทีนะครับมันจะตีกัน อ่าแต่นี้ถ้าว่ามันยอมรับเลยใช่ไหมเออ เราเห็นมาแล้วว่ามันอยู่นอนใกล้กันแล้วนะนั่นคือมันยอมรับคู่เลยนะครับผม ให้เราเอาไปปล่อยกรงใหญ่ได้เลยนะ ไปปล่อยกรงใหญ่ที่ว่าธรรมชาติให้มันสมพันธุ์นะครับผม อ่าแล้วตอนนี้ก็คือ มีหลายอย่างนะที่เขาสมกันตอนนี้นะ นกกรงหัวจุกพวกหน้านวลพวกนี้เก่งนะครับผม ผสมพวกนี้เก่งนะครับผม ลูกผสมเก่งมากนะครับผมลูกผสมระหว่าง อ่าเห็นไหมหน้านวลแล้วก็เอามาผ่ากับนกกรงหัวจุก อืม คือมีหลายหลายลูกผสมนะครับผมพวกอินอินโดอะไรก็มาผสมก็เยอะนะครับผม อินโดร้อยอะไรเห็นไหมหน้านวล ห้าสิบเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเออไอ้นี้ผมก็ ลงรายละเอียดลึกไม่ได้นี่ผมก็รู้ไม่เยอะนะครับผมรู้นิดๆหน่อยๆอืมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรคอมเมนต์นะช่วงผมมีคนรู้เรื่องนกกรงหัวจุกเยอะนะครับผม แล้วจะมีคนมาตอบให้นะครับผม อืมสร้างมาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่แล้วนะครับผม อ่าพอเพื่อนๆเห็นว่านกมันติดคู่เพื่อนๆเอาไปผสมใช่ไหมครับผม แล้วก็ย้ำที่สำคัญก็คือสถานที่ ที่เพื่อนๆทำให้ผสมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำเล็กๆก็ก็จ้อยอะไรแบบนี้ นกมันไม่ไม่ค่อยได้ผลแล้วครับผมคือนกจะไม่ผสมนะ ถ้าอยากให้ดีอยากให้เพื่อนๆได้ไปเห็นของทางฟาร์มนะครับผม คือก็ทำบ้านเป็นหลังเลยนะครับผม นกแฟนซีเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะ ใน YouTube ในของหลายคนก็เยอะนะ ถ้าไม่ข้างบ้านเราไม่มีเราก็ไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับผมตอนนี้โลกไซเบอร์มันไปไกลใช่ไหม เขาสร้างบ้านทั้งบ้านเพื่อนๆคิดดูมีอ่างน้ำไหมนกกรงเล่น อ่ามันก็ไข่ นกมันก็ไข่ดีนะครับผมอืม ไข่ดีออกลูกมาเออพอเราขายใช่ไหมเราก็ได้กำไรนะครับผม อืมทางฟาร์มเขาก็ได้กำไรอย่างนี้เขาผสมนกกรงหัวจุกมา ถึงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองก็ไม่โดนจับนะครับเพราะว่าเขาขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเป็นลูกเพาะของเขานะครับผม อืมแต่ว่าข่าวดีรู้รู้สึกว่าจะตุลานี่ครับตุลาพฤศจิกานี้ นกกรงหัวจุกจะถูกปลดไม่ถูกปลดก็ อยู่ที่เดือนนี้นะครับปีนี้อยู่ในปีนี้ คือไม่ขึ้นปีหน้าครับผม ก็ ทางสภาเขายื่นเรื่องแล้วใช่ไหมก็จะเคลียร์กันปีนี้นะครับผม ว่าจะปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกนะเออก็มีลุ้นนะ เพื่อนๆก็ได้ไม่ต้องไปหยบเลี้ยงกันอยู่นะ เออไม่ต้องไปลักลอบเลี้ยงหรือว่ายังไง แต่สำหรับตัวผมผมผมก็สบายใจนะเพราะว่าได้ขออนุญาตไปเลี้ยงห้าตัวนะครับผม อืม คือขอไว้นานแล้วนะถึงว่าถึงจะโดนตรวจโดนอะไรผมก็ไม่โดนนะครับผมเพราะว่าเคยขอไว้นานแล้วนะครับผม ตั้งแต่ซื้อนกมาชุดแรกๆเลยนะครับผม อืม อ่าแล้วก็มาเข้าขั้นตอนการผสมนกกันต่อนะครับผม อ่า นกไม่ว่าเพื่อนๆจะผสมแฟนซีจะผสมนกดำ ผสมอินโดอะไรอะไรต่างๆนะครับผมก็คือ วิธีการเหมือนกันหมดนะครับผมก็คือต้องสร้างบ้านให้ ใหญ่และอิสระกับเขานะครับผม เพราะผมเคยผสมกรงเล็กแล้วนะมันมันมันไม่ได้ผลนะครับผม นกมันไม่ไข่นะครับผม นี่จะทำให้เป็นธรรมชาตินะไม่รบไปรบกวนสัตว์นะผมไม่รบกวนมันเลยนะ อ่าแต่ผมเองของฟาร์มเขาสร้างเป็นบ้านเป็นรกใหญ่รกใหญ่รกใหญ่ โอ้นกก็เกิดดีนะครับผม แต่นกกรงหัวจุกนะถ้าติดคู่ตัวไหนคู่เขานะเขาจะ อยู่กับตัวนั้นเลยนะครับผม ไม่เหมือนคนนะครับผมนกกรงหัวจุกตัวไหนตัวนั้นเลยนะครับผมจุดยกเว้นคู่เขาจะตายเขาจึงจะหาใหม่นะครับผม อืมวันนี้ก็มาทำคลิปให้น้องที่ inbox มาทางไลน์นะครับผม อืม ก็ถ้าอยากติดต่อคือเพื่อนๆไม่ทราบการแต่งการอะไรก็ add ไลน์มาหาผมได้นะผมทิ้งไว้ข้างบนเลยนะครับผมที่หัวเลยนะครับผม ที่หัวข้อนะเออเรามาแชร์ความรู้หรือมีอะไรอยากจะแนะนำผมผมเปิดรับหมดนะครับผม คือเราแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมอืม ไม่ว่าสายจะเลี้ยง ร้านน้ำชาหรือออกแข่งหรือว่า เออจะไปแข่งเสียงทองเออหากำไรเอาลูกนกมาคบเสียง ยินดีครับผมยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เริ่มยาวแล้วนะ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ